เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตหลังจากที่ครม.เคาะจ่ายเงินพิเศษให้กับผู้สูงอายุที่ได้เบี้ยยังชีพนาน 6 เดือนตั้งแต่เมษายนถึงกันยายน 65 นะคะ ว่าล่าสุดความคืบหน้าตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว และเมื่อไหร่จะมีการโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ กรมบัญชีกลางได้ชี้แจงว่ายังอยู่ระหว่างขั้นตอนการดำเนินการนะคะ โดยครม.เคาะจ่ายเงินพิเศษผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพนาน 6 เดือนนะคะ มาดูรายละเอียดก่อนไปอัปเดตความคืบหน้ากันนะคะจำนวนทั้งหมดที่ได้รับสิทธิ์นะคะ โดยจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ 10,896,444 ล้านคน วงเงินรวมนะคะ 8,348.16 ล้านบาท มาตรการช่วยเหลือเป็นรายเดือนนะคะ โดยให้ตามขั้นบันได อายุ 60-69 ปี รับเพิ่มคนละ 100 บาท บวกเบี้ยรายเดือน 600 บาท รวมเป็น 700 บาทต่อคนนะคะ อายุ 70-79 ปี รับเพิ่ม 150 บาท บวกเบี้ยรายเดือนเดิม 700 บาท รวมเป็น 850 บาทนะคะ อายุ 80-89 ปี รับเพิ่ม 200 บาท เบี้ยรายเดือนเดิม 800 บาท รวมเป็น 1,000 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไป รับเพิ่ม 250 บาท เบี้ยรายเดือน 1,000 บาท รวมเป็น 1,250 บาทนะคะ ทีนี้มาดูความคืบหน้าล่าสุดในวันที่ 23 มิถุนายน 2565 นะคะสำหรับเงินช่วยเหลือพิเศษคนละ 100 150 200 และ 250 บาท ยังไม่มีการโอนพร้อมเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนนี้ ก็คือเดือนนี้โอนไม่ทันนะคะ ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการและแก้ไขแนวทางในการจ่ายเงินช่วยเหลือหรือและเบิกงบประมาณ ซึ่งจะเข้าครม.อีกครั้งเพื่ออนุมัติงบประมาณนะคะ ถ้าในเดือนที่จะถึงนี้กรกฎาคมไม่ทัน ซึ่งคาดว่าจะจ่ายเงินช่วยเหลือในงวดแรกเป็นตกเบิก 4 เดือน ก็คือเมษายนถึงกรกฎาคม 2565 และคาดการณ์ว่าไม่เกินวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องรอเข้าครม.อีกรอบหนึ่งสำหรับวันและเวลาที่แน่นอนอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ